สวัสดีครับ ก็จะมาสอนวิธีการตั้งค่า เปิดประตูค้างแล้วให้ buzzer ร้องนะครับ buzzer ดัง วิธีกดดังนี้นะครับ กดเข้าโปรแกรมดอกจันแล้วก็รหัสนะครับ 6 หลัก แล้วกดยืนยันสี่เหลี่ยมนะครับ มาที่เมนูพารามิเตอร์ 1 นะครับหัวข้อ 3 กดสี่เหลี่ยม แล้วก็เลื่อนมาหาคำว่า door delay นะครับ มาตั้งเวลาปลดล็อกก่อนนะครับ ก็ค่าโรงงานจะปลดล็อกอยู่ 7 วินะครับ แล้วคือสถานะผมก็ตามค่าโรงงานเลย ดีแกนก็เซตเหมือนกันนะครับ แล้วก็มา door close นะครับ ก็คือเวลาหลังจากที่ประตู เวลากลอนแม่เหล็กเนี่ยโดนจ่ายไฟให้แล้วนะครับ พร้อมล็อกประตูก็จะมีเวลานะครับ เริ่มนับเวลาที่ประตูไม่ปิดนะครับ ก็ default ก็เป็น 15 วินะครับ ค่าโรงงาน แต่ผมจะให้มันเร็วหน่อย ก็จะเป็น 2 วินะครับ เหมือนกัน 2 วิกดสี่เหลี่ยมยืนยัน แล้วก็จะมี Alarm Delay นะครับ Alarm Relay ตัวนี้ก็เป็นเวลาในการให้ buzzer ดัง แล้วก็จะให้มันค้างก็กดเข้าไปในหัวข้อนี้นะครับ กด 0 3 ตัว เสร็จแล้วก็กดสี่เหลี่ยม แล้วก็กดดอกจัน 1 ครั้ง เลื่อนมาพารามิเตอร์ 2 เพื่อจะมาปิด alarm นะครับ แล้วปิดประตูให้ buzzer เงียบ ก็เลื่อนที่หัวข้อ 5 Close and Stop แล้วก็เปิดฟังก์ชันเป็น yes นะครับ กด 1 กด 1 อีกเช่นกัน แล้วก็กดสี่เหลี่ยมยืนยัน จากนั้นก็กดดอกจัน 1 ครั้ง กดดอกจันอีกนะครับ แล้วเลื่อนมาหัวข้อ 7 นะครับ เพื่อเปิด arming นะครับ ไม่งั้นเปิดประตูค้างแล้วมันจะไม่ร้องนะครับ กดสี่เหลี่ยม ทีนี้มา test ฟังก์ชัน กดปุ่ม exit เซนเซอร์นะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นว่า alarm พอเราปิดประตูนะครับ ตัวนี้จะแทนประตูเปิดแล้วก็ประตูปิดนะครับ พอปิดประตูปุ๊บ alarm ก็จะดับนะครับ วิธีเซตก็จะมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ